สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับ รายวิชาทัศนศิลป์ เจอกันกับคุณครูเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของ วรรณสีนะครับ คุณครูจะพูดถึงวรรณสีกับงานศิลปะ ทุกประเภทนะครับ วรรณสีคืออะไรครับวรรณสีคือสีที่ทำให้มีความรู้สึกร้อน หรือเย็น หรือความรู้สึกต่างๆโดยวงจรสีนะครับในวงจรสีจะมีสีร้อน7สีแล้วก็มีสีเย็น7สี ตามที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้ ซึ่งแบ่งเป็นสีที่มีสีม่วงกับสีเหลืองจำได้ไหมครับสีม่วงและสีเหลืองซึ่งเป็นได้ทั้งสีวรรณะร้อนและสีวรรณะเย็นนะครับ ส่วนเรื่องของวรรณะนะครับ เราแบ่งออกเป็น2วรรณะด้วยกันดังนี้ครับ วรรณะสีเย็นนะครับ มีทั้งหมด7สีสีแรกคือสีเหลืองสีเขียวเหลืองสีเขียว สีเขียวน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วงน้ำเงินและสีม่วงนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีอื่นๆถ้ามันหนักไปในทางสีน้ำเงิน และสีเขียวก็ยังถือว่าเป็นสีวรรณะเย็นอยู่นะครับเช่น สีเทา หรือสีดำสีเขียวแก่ สีที่อยู่ในเหล่านี้นะครับมันจะหนักไปทางสีน้ำเงินหรือสีเขียวเราก็จัดให้อยู่ในประเภทของสีวรรณะเย็นนะครับนักเรียน ตัวอย่างภาพ ด้านขวามือภาพนี้นะครับนักเรียน จากภาพนี้นักเรียนเห็นสีอะไรบ้างครับ มีกี่สี มีทั้งหมดกี่สีครับมีทั้งหมด6สีที่เราสามารถมองเห็น ก็มีสีเขียว สีเขียว เหลือง สี เขียวอ่อนสีเหลือง นะครับ สีฟ้าสีม่วงนะครับในภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่ ใช้ครูโทนหรือวรรณสีเย็น ในการลงสีภาพนี้นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ สีเหลืองและสีม่วง จะอยู่ทั้งในวรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นนะครับนักเรียน ถ้าอยู่ในกลุ่มสีวรรณะร้อน ให้ความรู้สึกที่ร้อน และถ้าอยู่ในกลุ่มสีวรรณะเย็น ก็จะให้ความรู้สึกเย็นนะครับ สีเหลืองและสีม่วงจึงเป็นสีที่ได้ทั้งวรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นนะครับ ต่อมาครับนักเรียน warm tone หรือวรรณะสีร้อนหรืออุ่นก็ได้ เราเรียกได้สองแบบนะครับ จะเรียกว่า วรรณะสีร้อน หรือวรรณะสีอุ่นนะครับทำความเข้าใจนิดนึง เราจะเรียกว่าวรรณะสีร้อน วรรณะสีเย็น หรือจะเรียกว่า กลุ่มสีโทนร้อน กลุ่มสีโทนเย็น หรือจะเรียกว่า สีวรรณะร้อน สีวรรณะเย็น สีวรรณะอุ่น แบบนี้ก็ได้ แต่ให้เราเข้าใจว่ามันคือกลุ่มสีสองกลุ่ม ที่แต่ละกลุ่มมีประมาณ7สี แล้วก็มีสีเหลืองและสีม่วงที่อยู่ในทั้งสองกลุ่มนี้ เป็นอันเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับ warm tone นะครับ warm ภาษาอังกฤษแปลว่าความอุ่นนะครับ เวลาเราอบอุ่นร่างกายเห็นไหม เราจะใช้คำว่า warm นะครับ warm tone ประกอบไปด้วยสีเหลืองครับนักเรียน สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงครับ สีที่อยู่ในวรรณะร้อนนี้นะครับ จะไม่ใช่สีสดๆ ดังที่เห็นที่เราเจอในวงจรสีนะครับ เพราะสีในธรรมชาตินะครับ ย่อมมีสีที่มันแตกต่างไปกว่าสีในวงจรสีธรรมชาติอีกมาก ถ้าหากว่าสีใดค่อนข้างไปทางสีแดง หรือสีส้มนะครับ ให้ยึดหลักเมนหลักหรือสีหลักนะครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับ สีหลักๆที่มันอยู่ในสีแดงกับสีส้ม สีนี้ครับสองสีนี้คือสีเมนหลักที่อยู่ใน warm tone นี้นะครับ ถ้าสีไหนที่มันออกไปทางสีส้ม สีไหนที่มันออกไปทางสีแดงเกือบแดง หรืออะไรประมาณนี้ ก็ให้นักเรียนจัดว่า หรือจัดให้สีเหล่านั้นนะครับที่เราเจอนะ ให้มันไปอยู่ในกลุ่ม warm tone ซะ เข้าใจไหมครับ สีในธรรมชาติ มันมีเยอะ มีหลายเฉดสี บอกไม่ได้เลยว่ามีกี่เฉดสี มีกี่ค่า มีกี่ระดับ นะครับ ต่างจากสีที่อยู่ในวงจรสี สีที่อยู่ในวงจรสีจะมีจำกัดนะครับ แต่ถ้าเป็นสีธรรมชาติมันก็อาจจะไปบอก เช่น สีแดงสด สีแดงหม่นหม่น สีแดงส้ม สีแดงเหลืองเหลือง สีแดงม่วง สีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันออกไปทางแดงๆหรือส้มๆ เราก็จัดให้มันอยู่ในวรรณะสีร้อนซะ นะครับ เช่น สีน้ำตาลหรือสีเทาอมทอง นักเรียนนึกออกไหมครับ สีเทาอมทอง มันก็ค่อนข้างไปทางเหลืองหรือแดงแล้วใช่ไหมครับ เราก็จัดให้มันอยู่ในวรรณะสีร้อนซะ เช่น สีบลอนด์ทอง นักเรียนเคยเห็นไหมครับ รถยนต์สีบลอนด์ทองอย่างเงี้ย สีบลอนด์ทองอยู่ในสีวรรณะ ร้อน หรือสีทอง สีทองก็ต้องอยู่ในวรรณะร้อนเหล่านี้นะครับ สีทองมันจะออกไปลักษณะของสีเหลืองหรือสีส้ม ไปแนวนั้น เราก็จัดให้มันอยู่ในสีวรรณะร้อนหรือ warm tone นั่นเอง พอที่จะเข้าใจไหมครับอ่ะครูขอย้อนกลับมานิดนึงในเรื่องของสีวรรณะเย็น นะครับ กลุ่มสีในวรรณะเย็นนะครับ ถ้ามันออกไปทางเขียว หรือออกไปทางน้ำเงิน สีเมนนะครับ ครูให้สีเขียวนะครับ กับสีน้ำเงิน สีใดก็ตามที่เราเจอจากธรรมชาติ มันออกไปทางเขียวๆ เขียวหม่น เขียวน้อย เขียวอ่อน เขียวกลาง เขียวปี หรือภาษาอะไรก็ได้นะครับ เขียวแบบไทยๆ เขียวตองอ่อน เขียวปีกแมงทับอะไรเงี้ย ปีกแมลงทับอย่างเงี้ยครับ หลากหลายเนี่ย ลักษณะแบบนี้เราก็จัดให้มันอยู่ในวรรณะสีเย็นซะ หรือมันออกไปทางน้ำเงิน น้ำเงินเข้ม น้ำเงินหม่น น้ำเงินอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเรียกประมาณนี้นะครับ ก็จัดให้อยู่ในวรรณะสีเย็น cool tone เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ครับนักเรียน ภาพหนึ่งภาพ การใช้ต่างวรรณะ สงสัยไหมครับ ต่างวรรณะเป็นอย่างไร คำว่าต่างวรรณะนะครับ หลักการทั่วไปใช้อัตราส่วน 80% ต่อ 20% ของวรรณะสี คือถ้าใช้สีวรรณะเย็น 80% ที่เหลืออีก 20% เป็นวรรณะ ร้อน เหมือนกับภาพนี้แหละครับ ซึ่งการใช้สีแบบนี้สร้างจุดสนใจ ของผู้ที่ชมผลงานของเรา นะครับ ไม่ควรใช้อัตราส่วนที่มันเท่ากัน เพราะจะทำให้ภาพนะครับ ไม่มีสีใดโดดเด่นไม่น่าสนใจ คือถ้าเราใช้อัตราส่วนแบบ กรณีที่ภาพหนึ่งภาพนะครับ นักเรียนใช้ทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็น ใช้แบบ 50 50 ต่อ 50 มันเป็นอย่างไงครับ คือร้อน คือร้อนก็ 50 เย็นก็ 50 เนี่ย ถ้าเราใช้อัตราส่วนในลักษณะแบบนี้คือ มันมีความเท่ากันหรือมีความ balance ภาพมันก็เลยจะแย่งกันเข้าใจไหมครับหมายความว่ามันแย่งกันเด่น ร้อนฉันก็มีปริมาณสู้เย็นได้ เย็นฉันก็มีปริมาณสู้ร้อนได้เราเท่ากันเราไม่มีใครเด่นเลยภาพในลักษณะแบบนี้หรือการใช้สีในลักษณะอย่างนี้ ภาพมันก็จะดูไม่น่าสนใจไม่มีความโดดเด่น นะครับ ในการใช้สีต่างวรรณะ เราไม่ควรใช้แบบ 50 50 นะครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้นอีกแหละครับถ้าเป็นงานกราฟิกหรืองานที่ต้องการความแตกต่างหรือ ความเป็นเอกลักษณ์หรือสร้าง symbolic ให้กับชิ้นงานนะครับอันนี้ยกเว้นพูดถึงงานเกี่ยวกับ วาดภาพนะเราสามารถใช้ 50 50 ได้แต่ถ้าเป็นงานวาดภาพนะครับซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนก็จะคุ้นชินหรือสร้างงานในลักษณะงานวาดมากกว่างานประเภทอื่นอยู่แล้ว ตอนที่เรียนศิลปะนะครับเรียนทัศนศิลป์อะไรแบบนี้ ก็ให้เราใช้ต่างวรรณะหรืออัตราส่วนที่มันไม่เท่ากันอย่างนี้ก็ได้นะครับอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันนักเรียนเลือกเองเลยจะเอา 80 20 70 30 60 40 ได้หมดนะครับจะเป็น ร้อน 30 เย็น 70 แบบนี้ได้หมดนะครับขอเพียงแต่ว่า อย่าใช้อัตราส่วนแบบ 50 กับ 50 ในงานวาดภาพเท่านั้นเองครับ การใช้สีวรรณะเดียว ก็คือเลือกใช้สีว่าจะใช้ warm tone หรือ cool tone เนี่ยเราเลือกเลย ก็ให้เราใช้มันถูกต้อง การใช้สีแต่ละครั้งควรใช้สีเดียว นะครับ การใช้ลักษณะแบบนี้ก็คือมันจะสร้างความเป็นเอกภาพ หรือความเป็นหนึ่งเดียว ของภาพของโทน นักเรียนเคยได้ยินคำว่าคุมโทนไหมครับ นั่นแหละ คำว่าคุมโทน เช่น เราแต่งภาพให้มันคุมโทน หรือออกแบบห้องเรียนให้มันคุมโทนสีเป็นลักษณะ โทนสีเดียวกันอย่างเนี้ยเราเรียกว่าการใช้สีวรรณะเดียว นะครับ ลักษณะแบบนี้มันก็คือเป็นสร้างความเป็นเอกภาพ ความกลมกลืนนะครับ ความสวยงามมีต่างกัน คุณค่ามีต่างกันนะครับ การใช้สีวรรณะเดียวหรือ การใช้สีต่างวรรณะ นะครับ จบแล้วครับนักเรียน สำหรับเรื่องของวรรณะสี เข้าใจง่ายๆแบบนี้วรรณะสี มีทั้งร้อนมีเย็นนะครับ ร้อนก็มี7สีเย็นก็มี7สีเมนหลักของแต่ละวรรณะสี ก็คือมีอย่างน้อย2เมน แล้วก็สีที่อยู่ในทั้งวรรณะร้อนและเย็นก็คือสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะครับ มีเพียงเท่านี้นักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจในตรงจุดใดนะครับ นักเรียนย้อนกลับไปฟังแล้วก็ตั้งใจฟัง แล้วนักเรียนจะมีความเข้าใจ แล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านี้นะครับไปใช้ในการทำงานนะครับ ไม่ใช่แค่งานศิลปะนะครับ เช่นนักเรียนต้องการตกแต่งห้อง หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มัน เกี่ยวข้องกับเรื่องสีก็ให้นำความรู้เหล่านี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับโอเคจบเนื้อหาสาระวันนี้ชั่วโมงนี้ นักเรียนทุกคนนะครับอย่าลืมเช็คชื่อใต้คลิปนี้นะครับเน้นย้ำ ให้เช็คชื่อใต้คอมเมนต์ของแต่ละห้องถ้านักเรียน ทำผิดกติกา คุณครูจะ ลบเมนต์ของนักเรียนทิ้ง ครูจะไม่แจ้งล่วงหน้าแล้วนะครับ เพราะว่านักเรียนป.5 แล้วฉะนั้นเวลาอ่านเวลาฟังอะไร ก็ต้องทำให้มันถูกต้อง นะครับ ไม่ใช่ว่า ก็แบบเช็คชื่อใต้คลิปอันนี้ครูขอบ่นนะครับนักเรียนก็พิมพ์ไปเลย แล้วก็กด enter ส่งไปเลยโดยไม่ได้ดูเลยว่านักเรียนทำตามกติกาที่เพื่อนทำไหม ทำตามกติกาที่ครูให้ไว้หรือเปล่า เช็คชื่อใต้คลิปของแต่ละห้องง่ายๆครับ เช็คชื่อเข้าเรียนนะครับไม่ต้อง capture หน้าจอวิดีโอลงในอัลบั้มเข้าใจนะครับ โอเคครับนักเรียนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ